ลาวี่แบรนด์อาหารทางเลือกเพื่อสุขภาพที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ตลาด
ภายใต้คอนเซ็ปต์ อาหารที่กินแล้วอิ่ม อยู่ท้อง โปรตีนสูง ใช้วัตถุดิบจากเกษตรกรชาวไทย และบรรจุภัณฑ์สามารถย่อยสลายได้
และพวกเราทีม Double Trouble
ปัจจุบันโลกของเรามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อ้างอิงโดยโครงการโคเปอร์นิคัสของสหภาพยุโรป ได้แสดงอุณหภูมิที่สูงขึ้นของหลาย ๆ ประเทศ ในเดือนกรกฎาคมตั้งแต่ปี 1940 จนถึงปี 2023 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนกรกฎาคมของปี 2023 โดยถือเป็นปีที่ร้อนที่สุดเท่าที่มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ โดยอุณหภูมิเฉลี่ยได้สูงขึ้นไปถึงเกือบ 17 องศาเซลเซียส จนเลขาธิการสหประชาชาติได้ออกมาประกาศเตือนว่า ปัจจุบันยุคโลกร้อนได้สิ้นสุดลงและได้ก้าวเข้าสู่ยุคโลกเดือดอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นมันก็ได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง อย่างเด่นๆ ก็อาทิเช่น การเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่เชียงใหม่ในปี 2024 และการเกิดไฟป่าที่ลอสแองเจลิสในปี 2025 ทั้งนี้มันได้ส่งผลต่อทั้งชีวิต ทรัพย์สิน และเศรษฐกิจเป็นวงกว้าง ดังนั้นมันถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนจะต้องตระหนักรู้และเตรียมการรับมือกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปกันอย่างจริงจัง ทั้งนี้สาเหตุที่ทำให้โลกของเรามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นก็มีหลายปัจจัย หนึ่งในปัจจัยนั้นก็คือการกำจัดขยะเปียกแบบไม่ถูกวิธี การกำจัดขยะเปียกแบบไม่ถูกวิธีนั้น ขยะเปียกเหล่านั้นจะถูกนำไปฝังกลบแบบไม่เหมาะสม ก่อให้เกิดการหมักหมม เกิดแก๊สมีเทน และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดสภาวะโลกเดือดตามมาได้ ปัญหาดังกล่าว พวกเราจึงอยากเป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนช่วยทำให้โลกของพวกเราเย็นลง โดยเริ่มแก้จากปัญหาใกล้ตัวของเราปัญหาภาคอีสานของเราจะมีการทำอุตสาหกรรมโรงไหมขนาดใหญ่ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการต้มและรีดรังไหม ซึ่งจะทำให้ตัวของดักแด้ไหมตาย ซึ่งดักแด้ไหมที่ตายนั้นจะไม่ถูกนำไปใช้ประโยชน์ต่อในโรงงาน ซึ่งก็แปลว่าจะเกิดการฝังกลบแบบไม่เหมาะสม เกิดการหมักหมม เกิดแก๊สมีเทน และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดสภาวะโลกเดือดต่อไปได้ ในจุดนี้พวกเราจะเล็งเห็นปัญหาและอยากจะแก้ไข ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดการเกิดฟู้ดเวสต์ลดโลกร้อนที่จะเกิดตามมาหลังจากที่ขยะเปียกเหล่านั้นถูกฝังกลบแบบไม่ถูกวิธี และนอกจากนี้ยังเพื่อเป็นการต่อยอดธุรกิจของพวกเราอีกด้วยค่ะ จึงกลายมาเป็นโปรตีนบาร์จากดักแด้ไหม ภายใต้แบรนด์ราวีแบรนด์อาหารทางเลือกของพวกเรานั่นเองค่ะ
โปรตีนบาร์ของแบรนด์ราวีสะดวกในการพกพาไปกินได้ทุกที่กินแล้วอิ่ม high protein และ low sugar โดยวัตถุดิบหลักที่เราเลือกใช้คือดักแด้ ผสมเข้ากับวัตถุดิบอื่น ๆ ออกมาเป็นโปรตีนบาร์ที่มีทั้งหมด 3 รสชาติคือ Original Dark Red Choco Peanut Choco Crunch
ไอเดียของเราคือการนำดักแด้ไหม ซึ่งเป็นผลผลิตร่วมกับกระบวนการผลิตผ้าไหมนำมาใช้เป็นโปรตีนทางเลือก เพื่อเพิ่มมูลค่าและสนับสนุนเศรษฐกิจหมุนเวียนร่วมกับชุมชนทอผ้า เรามุ่งเน้นสร้าง Social Impact โดยการลดการใช้สารเคมีในกระบวนการผลิต และเลือกใช้วัตถุดิบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังสนับสนุนระบบฟาร์มแบบยั่งยืน ที่เกื้อหนุนต่อทั้งชุมชนและเกษตรกร
สำหรับ SWOT Analysis ของพวกเรามีทั้งหมด 4 อย่าง อย่างแรกคือจุดแข็ง จุดแข็งก็คือแบรนด์ของพวกเราเป็นแบรนด์ที่ครบจบในเรื่องของรักสุขภาพแล้วก็รักโลก พวกเราเลือกใช้วัสดุอย่างคุ้มค่าเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดการเกิด food waste ทั้งวัตถุดิบหลักและวัตถุดิบเสริมของพวกเราได้มาจากผลผลิตของเกษตรกรชาวไทย โดยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติม ตั้งแต่กระบวนการปลูก การผลิต และการกำจัดทิ้ง พวกเราเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ ทั้งนี้เพื่อให้สามารถย่อยสลายได้ง่าย และอย่างที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ ดักแด้ไหมของพวกเรา พวกเราเล็งเห็นว่ามันคือโปรตีนแห่งโลกอนาคตที่สำคัญ และเหมาะแก่การลงทุนและต่อยอด อย่างที่ 2 ก็คือ พวกเรายังขาดทรัพยากรแรงงานที่จะช่วยพวกเราในเรื่องของการผลิต แล้วก็ยังขาดที่ปรึกษาทางด้านต่างๆ เพื่อจัดการกับความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นกับแบรนด์ลาวี่ของพวกเราในอนาคต สำหรับข้อที่ 3 ก็คือโอกาส โอกาสที่พวกเราจะได้นั่นก็คือรายได้จากการซื้อซ้ำ แล้วก็ทั้งนี้เทรนด์รักสุขภาพแล้วก็เทรนด์รักโลกที่กำลังมาแรง ทั้งนี้ก็จะช่วยดึงดูดลูกค้ากลุ่มนี้ให้เข้ามาสนใจและซื้อในแบรนด์ของพวกเราได้ อย่างที่ 4 ก็คืออุปสรรค อุปสรรคของพวกเราก็คือยังมีงบประมาณที่จำกัด แล้วก็เทรนด์รักโลก แล้วก็เทรนด์รักสุขภาพที่กำลังมาแรง ซึ่งแน่นอนว่าก็มีหลายแบรนด์ที่มุ่งเน้นทำในสิ่งที่คล้ายคลึงกัน
Marketing Plan ของแบรนด์ลาวีในด้าน Growth Planning มีทั้งหมด 3 ด้าน คือ ด้านการเงิน ด้านการตลาด และด้านสินค้า ด้านการเงินมีเป้าหมายคือสร้างยอดขายอย่างต่อเนื่อง 100,000 บาทต่อเดือนภายใน 5 เดือนแรก รักษากำไรสุทธิไม่น้อยกว่า 12% ของรายได้ คืนทุนภายใน 2 ปี ในส่วนด้านการตลาดทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักในฐานะอาหารทางเลือกเพื่อสุขภาพ กระจายสินค้าได้ทั่วประเทศภายใน 2 ปี ขยายฐานลูกค้าประจำอย่างน้อย 15% และด้านสินค้าคือพัฒนาสูตรและเพิ่มรสชาติใหม่ๆ ได้รับการรับรองมาตรฐานฮาลาลภายใน 1 ปี ในด้าน Marketing Analysis นะคะ ปัจจุบันตลาดอาหารเพื่อสุขภาพและอาหารเสริม เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี สาเหตุหนึ่งมาจากพฤติกรรมผู้บริโภคหลังโควิด -19 ที่หันมาใส่ใจสุขภาพ ออกกำลังกาย และเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพร่างกายมากขึ้น หนึ่งในหมวดที่เติบโตเร็วมากก็คืออาหารเสริมโปรตีน เนื่องจากโปรตีนมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อกระดูกและผิวพรรณ จึงเป็นที่ต้องการในทุกกลุ่มวัย ข้อมูลด้านตลาดโปรตีนเสริมในไทยในช่วง 2016-2021 พบว่า มูลค่าตลาดเพิ่มขึ้นจาก 1,898 ล้านบาทในปี 2019 เป็น 3,150 ล้านบาทในปี 2020 และเป็น 3,324 ล้านบาทในปี 2021 ภายใน 5 ปี ซึ่งสะท้อนว่าโปรตีนบาร์จากดักแด้ของเรา มีโอกาสสูงที่จะเติบโตต่อเนื่องในอนาคต เพราะตอบโจทย์ทั้งเรื่องสุขภาพและความสะดวกสบาย Target Customer ของเราคือคนที่รักสุขภาพ นักเรียนนักศึกษา คนวัยทำงานที่ใส่ใจสุขภาพ กลุ่มที่พร้อมจ่ายเพื่อสินค้าที่ดีต่อร่างกาย เหตุผลที่เราเลือกกลุ่มนี้นะคะ เพราะว่าเป็นกลุ่มที่มีพฤติกรรมในการซื้ออาหารเพื่อสุขภาพเพิ่มขึ้น Marketing Objective ของเราคือการสร้างการจดจำของแบรนด์ โดยเน้นจุดแข็งเรื่องโปรตีนจากแหล่งดักแด้ที่ยั่งยืน กระตุ้นให้ลูกค้าเกิดการอยากทดลองสินค้า ซื้อซ้ำ กลายเป็นลูกค้าประจำ สร้างภาพลักษณ์ของสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านบรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ ผลักดันให้สินค้าเข้าไปอยู่ทั้งร้านค้าชั้นนำและช่องทางออนไลน์ เพื่อเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่าย สำหรับกลยุทธ์ทางการตลาดเราเลือกใช้ Marketing Mix ด้าน Product คือเราเน้นจุดเด่นคือโปรตีนบาร์จากแหล่งโปรตีนที่ยั่งยืนอย่างดักแด้ มาเป็นอาหารทางเลือกเพื่อสุขภาพ พร้อมบรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ ในด้าน Price เราตั้งราคาให้เข้าถึงง่ายที่ 35-45 บาทต่อชิ้น เราจะกำหนดโดยอิงจากต้นทุนและคุณค่าที่ผู้บริโภคได้รับ ทำให้ราคาอยู่ในระดับที่จับต้องได้ เหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย โดยช่วงเปิดตัว เราอาจใช้กลยุทธ์ราคาที่เข้าถึงง่ายพร้อมจัดโปรโมชั่น เพื่อดึงดูดให้ผู้บริโภคทดลองสินค้า และเกิดการซื้อซ้ำในระยะยาว ด้าน Space เรากระจายสินค้าในหลายช่องทาง ทั้งออนไลน์ เช่น Shopee TikTok Shop และออฟไลน์ เช่น ร้านค้าทั่วไปและร้านค้าชั้นนำ รวมถึงตลาดชุมชน เพื่อเข้าถึงลูกค้าได้หลากหลาย สุดท้ายคือโปรโมชั่น กิจกรรมให้ลูกค้าได้เข้าร่วม เช่น บูธทดลองชิม เพื่อสร้างความน่าสนใจ และเรายังมีโปรโมชั่นเสริม คือการใส่ QR Code ไว้ในผลิตภัณฑ์ ให้ลูกค้าสามารถสแกนเข้าร่วมชิงโชค เป็นการเพิ่ม engagement และทำให้ลูกค้ารู้สึกมีส่วนร่วมกับแบรนด์มากขึ้น รวมถึงมีแคมเปญร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์เพื่อสร้างการรับรู้และเพิ่มยอดขาย Estimated Budget ที่เราประเมินไว้ของแบรนด์ลาวีอยู่ที่ประมาณ 150,000 บาท ถึง 180,000 บาท โดยเป็นการคำนวณจากต้นทุนที่จำเป็นในการเริ่มต้นธุรกิจอย่างครบถ้วน งบประมาณส่วนหนึ่งจะจัดสรรสำหรับการจัดหาและติดตั้งอุปกรณ์การผลิต เพื่อรองรับการผลิตในระดับการทดลองเชิงพาณิชย์ อีกส่วนหนึ่งจะใช้สำหรับค่าวัตถุดิบที่มีคุณภาพ เพื่อให้ได้มาตรฐานด้านรสชาติและโภชนาการที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค ในด้านบุคลากร จะมีงบประมาณสำหรับค่าแรงและทีมงานที่ช่วยในขั้นตอนการผลิตและการจัดสรร สำหรับค่าบรรจุภัณฑ์จะเลือกใช้วัตถุดิบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสะดวกต่อการพกพา เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีการงบประมาณสำหรับการประชาสัมพันธ์ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อให้แบรนด์เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงงบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายอื่น ๆ อย่างเช่น ค่าขนส่ง ค่าไฟฟ้า และค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ